Raindrop on the blacktop, hot stuff, feeling like a robot.
สวัสดีครับ พบกับ InScents Talk และ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สามนะครับ จริงๆแล้วนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่จะรีวิวน้ำหอมในหน้าหนาวนะ แต่ด้วยความที่เอ่อเป็นความติสส่วนตัวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ผมรู้สึกว่าน้ำหอมเนี่ยมันใช้หน้าไหนก็ได้นะ คือมันก็ไม่จำเป็นว่าหน้าหนาวจะต้องไปใช้น้ำหอมที่ไม่เย็นนะครับ แล้วก็หน้าร้อนเนี่ยก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปใช้น้ำหอมที่มันกลิ่นหนักไม่ได้เนาะ อันนี้มันแล้วแต่สถานการณ์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า request กันมาแบบนี้เนี่ย ผมก็เลยคิดว่าลองมาทำเป็นคลิปความรู้แบบนี้ดีกว่าว่า ถ้าเป็นตัวผมเองนะครับ จะมีเกณฑ์อะไรในการเลือกนะครับ ว่าน้ำหอมในหน้าหนาวเนี่ยควรจะใช้ตัวไหนดีนะสำหรับผมนะครับจะขอแบ่งสถานการณ์หน้าหนาวเป็น สาม สถานการณ์ด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง สถานการณ์ที่เราอยู่ในออฟฟิศนะเป็น formal อ่าก็คือว่าเป็นอะไรที่ดูเป็นทางการเป็นออฟฟิศนะครับ เป็น everyday use ในตอนกลางวัน แล้วก็เป็นกลิ่นที่ใส่ไปในทำงานโดยเน้นความสุภาพเรียบร้อยนะครับสำหรับกลิ่นของผู้ชายนะครับที่ผมมองเห็นเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่เป็นสไตล์ที่เป็น amberic นะครับเป็นสไตล์ที่เป็น leather แล้วก็เป็นสไตล์ที่เป็นตัว oud หรือไม่ก็เป็นตัวไอริสนะครับซึ่งน้ำหอมที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นสไตล์นั้นนะครับ เช่น Dior Fahrenheit นะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะออกเป็นกลิ่นของหนัง แล้วก็มีความเป็น amber นะหรือไม่ก็พวกตระกูล Dunhill ก็ได้นะครับ พวกนี้เนี่ยก็โอเคอยู่เหมือนกัน แต่ว่ากลิ่นของ Dunhill เนี่ยอาจจะออกแนวเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างมีอายุสักนิดหนึ่งนะก็ไม่ค่อยแนะนำสำหรับวัยรุ่นสักเท่าไหร่นะฮะอีกตัวหนึ่งก็คือ Valentino Uomo Intense นะก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างหายากนะครับ เป็นไอริสที่มีความมีเสน่ห์แล้วก็มีความหนักแน่นมากๆเลยนะครับ มีความเซ็กซี่นิดๆด้วยนะครับ แต่ถ้าหาไม่ได้เนี่ยแนะนำนะครับเป็น Dior Homme Intense หรือ Dior Homme Parfum หรือ Dior Homme อี ดี ที นะ แต่ว่า อี ดี ที เนี่ยสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นใหม่ของปี สองพันสิบเก้า ที่มันออกแนวแบบเป็น citrus นิดๆเนี่ยอาจจะไปหาแบบที่มันเก่ากว่านั้นก็ได้นะครับ คือกลิ่นจะออกเป็นหนังที่ค่อนข้างหรูๆเลยทีเดียวสำหรับตัวผมเนี่ยผมว่า Dior Homme Intense นะครับทุกตัวเลยสามารถใช้งานได้แม้แบบ สองพันยี่สิบ จะออกแนวเป็นกลิ่นวานิลาหนักไปนิดนึง แต่ว่าก็ยังโอเคอยู่ คือมันยังมีความเป็นไอริสที่ค่อนข้างชัด แล้วก็มีความเป็นหนังที่ค่อนข้างชัดนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แนะนำเลยทีเดียวนะสำหรับกลิ่นที่เป็นทางการสำหรับผู้ชายนะ ส่วนกลิ่นอื่นๆนะครับทางเลือกนะครับที่เป็นอูต่างๆ ก็อย่างเช่น John Varvatos Oud นะครับตัวนี้ก็พอได้นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆตัวนะที่กลิ่นสไตล์นี้เนาะ Jimmy Choo นะครับ อี ดี ที อะไรอย่างเงี้ยก็พอได้นะ For Men นะตรงนี้ก็เป็นกลิ่นสไตล์หนังๆเหมือนกันนะครับ คือจะเป็นสไตล์นี้เนี่ยเป็นให้ความสุภาพเรียบร้อยด้วยนะสำหรับตัวที่แหวกขึ้นมาหน่อยนึงที่ผมใช้เนี่ยออกแนวสุภาพด้วยแล้วก็ค่อนข้างเป็นยูนิเซ็กก็คือตัว Allure Homme Edition Blanc ครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ให้กลิ่นที่ค่อนข้างเป็นความครีมครีมขนมขนมนะ มีความสดชื่นของเลมอนนะครับแหวกหน้าหนาวได้ดี แล้วก็เป็นกลิ่นที่เหมาะสำหรับหน้าหนาวด้วยนะครับ ส่วนสำหรับผู้หญิงนะครับ ผมมองว่าผู้หญิงเนี่ยควรจะเป็นกลิ่นที่เป็นสไตล์ floral ที่ค่อนข้างจะมีความหนักของตัวดอกไม้สักนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยแนะนำเป็นกลิ่นที่เน้นเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์และมะลิที่ค่อนข้างหนักเช่น Libre นะครับจาก วาย เอส แอล หรือว่า Yves Saint Laurent นะก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ให้กลิ่นที่เป็นลาเวนเดอร์ค่อนข้างหนักแน่น แล้วก็มีความเป็นผู้หญิงที่มีกาลเทศะมีความภูมิฐานด้วยนะครับ Libre ตัวนี้นะครับแนะนำให้ใช้ได้ทั้ง สอง ตัวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวใหม่ อี ดี พี ที่เป็นตัวที่เป็น Intense นะครับออกมาในปีนี้ก็เป็นตัวที่กลิ่นใกล้ๆกันนะครับ และอีกตัวหนึ่งคือ Gabrielle นะ Gabrielle นะครับตัวนี้เนี่ยแนะนำเป็นตัว Essence มากกว่านะ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการ ความแบบว่าทะมัดทะแมงที่มากกว่า แล้วก็ไม่ได้หวานมากขนาด Essence นะครับก็แนะนำเป็นตัวที่เป็นธรรมดาก็ได้ครับ หรือถ้าเกิดว่ามองว่าตัว Gabrielle เนี่ยจะเป็นอะไรที่ราคาแรงเกินไปนะครับ สามารถใช้ตัว J'adore ก็ได้นะครับ J'adore อี ดี พี นะครับ ตัวแรก Original เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำเลยก็คือเป็นตัวที่ให้ความรู้สึกค่อนข้างเป็นแป้งที่หนักๆ แต่ว่ามันให้ความรู้สึกที่มีความภูมิฐานและความเป็นทางการมากๆ ก็คือ J'adore Absolu นะครับ ตัวนั้นนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้เหมือนกัน ส่วน J'adore เนี่ยจะมีโครงการนะครับนำมารีวิวต่อกันไปเรื่อยๆนะก็จะมีหลายตัวเลยนะฮะ อันนี้ก็ลองติดตามกันได้นะครับว่าตัวไหนนะฮะจะตรงใจของคุณหรือเปล่าเนาะในขายูนิเซ็กนะครับยูนิเซ็กนะผมแนะนำเป็นตัวอะไรที่ค่อนข้างมีความเป็นดอกไม้ แล้วก็มีความเป็นอ่าอูดนิดนึงนะจริงๆเป็นคนที่ชอบอูดก็เลยแนะนำเป็น สอง ตัวนี้นะครับ Dior Oud Isfahan นะครับแล้วก็เอ่อ Louis Vuitton Les Silver Rose นะครับซึ่ง สอง ตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะให้กลิ่นไปในโทนเดียวกันครับสำหรับคนที่ชอบกลิ่นอูดหนักๆนะแนะนำนะครับเป็น Dior Oud Isfahan นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ให้กลิ่นอูดที่หนักเป็นอูดแท้ๆแล้วก็มีความเป็นดอกกุหลาบที่ชัดเจนนะครับเป็นความหนักแน่นแบบสไตล์ผู้หญิงเลยนะส่วน Louis Vuitton นะครับที่เป็นเอ่อ Les Silver Rose เนี่ยตัวนี้เนี่ยจะให้ความรู้สึกที่เป็นกุหลาบอูดแบบเบาๆนะอูดกำลังพอดีครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่ชอบกลิ่นอูดสักเท่าไหร่อยากให้กลิ่นมันออกเป็นแนวกุหลาบกุหลาบนิดนึงเนี่ย Les Silver Rose เป็นอะไรที่เอ่อน่าใช้เหมือนกันครับเป็นตัวที่แบบว่าผมแนะนำมากกว่า Oud Isfahan อีกนะจริงๆอ่ะเป็นอะไรที่ใช้งานง่ายกว่าเยอะเลยนะครับสำหรับสองกลิ่นนี้นะถัดมานะครับนิยมความเซ็กซี่นะครับเน้นการยั่วยวนมีเสน่ห์นะฮะตรงนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ผมแนะนำว่าเป็นกลิ่นที่ควรจะมีความหวานนะฮะมีความสะอาดในตัวเองด้วยนะกลิ่นโทนที่แนะนำคือโทนของคาร์ดามอมและขนมนะครับคือเป็นกลิ่นอะไรก็ได้นะที่มีความเป็น spicy นิดๆแล้วก็มีความเป็นขนมหน่อยๆนะสำหรับผู้ชายนะครับแนะนำเป็น Armani Code นะครับ Armani Stronger with You และ Stronger with You Intensely นะซึ่งตรงนี้เนี่ย สามารถใช้วนเวียนกันไปได้นะครับสำหรับ Armani Code เนี่ยแนะนำเป็น Armani Code Profumo นะฮะตัวนี้จะกลิ่นแบบว่าออกแนวเป็นผู้ชายผู้ชายหน่อยนะฮะแล้วก็ อ่าส่วน Stronger With You กับ Stronger With You Intensely เนี่ยแนะนำตัวไหนก็ได้นะแล้วแต่นะสำหรับตัวผมเนี่ยใช้ตัว Intensely นะเป็นตัวที่ชอบมากๆเลยแล้วก็เรียกว่าเป็นกลิ่นสิ้นคิดในวันที่หนาวมากก็แล้วกันเนอะถ้าเกิดว่าหนาวลมแรงเลยอะไรประมาณนี้ผมจะใช้ตัวนี้นะคือกลิ่นมันจะออกเป็น cardamom ที่ค่อนข้างมีความเซ็กซี่แล้วก็มันจะมีความแบบว่าหวานๆนะฮะดูเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอากาศร้อนจนเกินไปตรงนี้จะ ออกแนวเป็นอะไรที่แอบเหนอะหนะนิดนึงนะก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับเออแล้วหน้าหนาวประเทศไทยมันก็ไม่ได้หนาวขนาดนั้นด้วยนะพูดถึงนะแต่ว่ามันยังสามารถใช้ได้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ Valentino Uomo Born in Roma นะครับแล้วก็อ่าตัว Mister Burberry Element นะซึ่งสองตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าจริงๆแล้วผมหนักไปในทาง Born in Roma มากกว่าเพราะว่ากลิ่นเนี่ยจะออกเป็นความ aquatic มีความพังๆนิดนึงแล้วก็มันจะมีความหวานซึ่ง เรียกว่าหวานแหวกลมหนาวได้เลยนะครับคือกลิ่นของเขาเนี่ยกระจายตัวได้ดีมากๆนะด้วยความเป็น aquatic และความหวานของเขาเนี่ยมันเลยทำให้กลิ่นเนี่ยออกมาแบบมีเสน่ห์มากๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งความหวานในโทนเนี้ยถ้าเกิดว่าใช้ในหน้าร้อนเกินไปเนี่ยตรงนี้มันอาจจะดูเหนอะหนะได้แต่ว่าถ้าเป็นหน้าหนาวประเทศไทยเนี่ยมันจะมีความร้อนเบาๆแล้วก็จะมีความ หนาวแบบลมแรงนิดๆนะครับตรงนั้นตัวนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ mix and match กันได้ดีมากๆเลยคือหน้าหนาวประเทศไทยมันจะใกล้ๆกับหน้าร้อนของอิตาลีนะคือประมาณนั้นนะมันก็จะให้ความรู้สึกที่มีแดดจัดแล้วก็มีความหนาวเนอะอืมตรงนี้ก็เลยเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะให้เสน่ห์มากๆแต่ถ้าเกิดว่าหาไม่ได้จริงๆนะฮะตัวนี้นะครับแนะนำเป็น Mister Burberry Element หรือไม่ก็ Ultra Male ก็ได้นะก็กลิ่นจะคล้ายๆกันนะครับเป็นโทนๆเดียวกันแต่ว่าตัว Mister Burberry Element เนี่ยกลิ่นจะออกเป็นอัลมอนด์มากกว่าแล้วก็มีความเป็นทะเลด้วยนะครับแต่เรื่องด้วยว่าความหวานของเขาเนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างเยอะนะฮะก็เลยเป็นอะไรที่ใช้ในหน้าหนาวได้อย่างดีแล้วก็กลิ่นค่อนข้างเซ็กซี่ด้วยอีกโทนหนึ่งนะครับก็คือพวก Paco Rabanne นะครับ Pure Excess และ Pure Excess Night นะตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับเอามาแทนกันได้เลยแต่ว่าไม่ได้ขึ้นภาพไว้ให้เนาะเป็นอะไรที่ผมคิดว่าเออมันใช้งานในหน้าหนาวได้โอเคโดยเฉพาะตัว Night นะ Night เป็นอะไรที่แบบว่ากลิ่นเนี่ยเหมาะกับหน้าหนาวมากๆนะครับแล้วเหมาะกับหน้าหนาวกลางวันด้วยนะคือใช้งานได้อย่างดีเลยทีเดียวนะกลิ่นที่เป็นของผู้หญิงนะครับอันนี้นี่ถ้าเกิดว่าต้องการเป็นสาวหวานสาวใสนิดนึงนะครับแนะนำเป็นโทน So Scandal นะครับกับ Scandal Night นะตัวนี้นะหรือไม่ก็เป็น Scandal ตัวอื่นของ Jean Paul Gaultier ก็ได้นะตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้เลยกลิ่นมันจะออกแนวเป็นแบบว่าเป็นดอกไม้ออกแนวหวานๆหน่อยอะหรือไม่นะอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าเด็ดกว่าคือตัวนี้ฮะคือ Mon Paris นะ Mon Paris เนี่ยเป็นอะไรที่ให้ความเป็นหญิงมากแล้วก็มีความสดใสโดยเฉพาะตัวที่เป็น กลิ่นที่ออกหวานเช่น อี ดี พี กับ Intense หรือว่า Intense Men เนี่ยเป็นตัวที่แบบว่าหนักแน่นกำลังดีแล้วเหมาะกับการฝ่าลมหนาวมากๆเลยนะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ กลิ่นหวานหนักแน่นนะครับ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยจากอาร์มานี่นะครับ อันนี้ขอยกเป็น สี่ ตัวเลยนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ ซีรีส์ With You นะครับ กับ In Love With You กับ Because It's You นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะกลิ่นคล้ายๆของผู้ชายนะครับ ที่จะออกเป็นขนมนิดๆ แล้วก็เป็นความสดชื่นสดชื่นนะครับ แต่ว่าเขาจะมีกลิ่นของเบอร์รี่ราสเบอร์รี่อะไรแบบเนี้ย คือมันจะดูน่ารักมากนะครับ แล้วก็จะเป็นผู้หญิงที่ดูมีเสน่ห์มาก เอาจริงเนี่ย อยากให้เป็นตัว recommend สำหรับหน้าหนาว ตอนกลางวันแดดร้อนแบบเน้นเซ็กซี่เลยนะครับ แต่ว่าก็ยังเออเป็นอะไรที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบกลิ่นที่ออกแนวหวานฉวัดเฉวียนมากมายนักนะครับ ก็เลยเอามาให้อีกสองตัวนะครับ ก็คือ C Persone นะครับ C Persone นะครับกับ C Persone Intense สองตัวนี้เนี่ยจะเป็นหวานแบบไม่ฉวัดเฉวียนเท่ากับตัวเอ่อ With You ต่างๆนะตัวนี้นะ แต่ว่าเป็นหวานที่ค่อนข้างมีความสุภาพ แล้วก็เป็นกุลสตรีมากกว่าเนอะแต่ว่ากลิ่นเนี่ยถามว่าเซ็กซี่ไหมคือเซ็กซี่กินขาดเลยนะครับสำหรับสี่ตัวนี้ผมว่ามันข่มกันไม่ลงนะ แต่มันไปคนละแบบนะครับ น้ำหอมกลิ่นยูนิเซ็กนะครับที่แนะนำเลยเป็นตัวที่ผมคิดไม่ออกว่าจะเอาตัวไหนเนี่ยสำหรับตัวที่เน้นเซ็กซี่นะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยจริงๆแล้วมันก้ำกึ่งว่ามันใช้ในงานพิเศษตอนกลางคืนก็ได้นะ หรือว่ามันจะเป็นกลิ่นที่เน้นเซ็กซี่ก็ได้ แต่เนื่องด้วยกลิ่นที่ออกเป็น Animalic เนี่ยจึงจัดมาอยู่ในกลุ่มที่เป็นกลุ่มน้ำหอมเซ็กซี่แล้วกันครับ นั่นก็คือ Layton และ Layton Exclusive จาก Parfums de Marly นะครับ Parfums de Marly นะครับทั้งสองกลิ่นนี้นะครับ ทั้ง Layton และ Layton Exclusive เนี่ยเป็นอะไรที่มันมีความ Animalic นะครับอยู่ในตัวเองนะ เพราะว่ากลิ่นของเขาจะมี civet นะครับมีตัว civet ที่ค่อนข้างชัดเลยนะครับ เป็นกลิ่นที่แบบเป็นมาร์กจากตัวชะมดนะแล้วก็นะฮะจะมีกลิ่นที่ออกสไตล์ที่เป็นอูดค่อนข้างชัดเจน มีความแบบ elegant ของกลิ่นมากๆจริงๆแล้วเนี่ยครับตัวนี้เนี่ยแนะนำว่าเป็นตัวที่แบบว่าเอาจริงๆหน้าหนาวเป็นตัวที่ผม recommend ที่สุดนะอืมถ้าเกิดว่าหาซื้อได้นะ เพราะว่าราคาค่อนข้างแพงนะครับ สืบราคามาล่าสุด เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นี่อยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเนาะแล้วก็เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร เนี่ยประมาณราคาทะลุไป หกเจ็ดพันถึง แปดพัน เลยทีเดียวนะ เป็นอะไรที่ราคาดีที่สุดก็ไม่เคยต่ำกว่า ห้าพัน กว่าบาทนะตัวนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะราคาสูงมากๆเลยนะครับสำหรับ Layton และ Layton Exclusive จาก Parfums de Marly นะ แต่ถ้าเกิดว่าแบ่งขายได้หรือว่าเออมีแบบว่าดีลดีๆในการซื้อนะครับ ผมว่านะตัวนี้เนี่ยเก็บเอาไว้ใช้หน้าหนาวเลยนะครับ ดีมากเลยนะ ถือว่าเป็นตัวที่ recommend เป็นอันดับหนึ่งของหน้าหนาวเลยแล้วกันครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้จัดอันดับเนาะสำหรับ Layton และ Layton Exclusive นะสำหรับตัวผมเนี่ยให้เป็น Layton Exclusive นะ เพราะว่าราคาเนี่ยก็พอๆกับ Layton ธรรมดา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวของ เอ่อ Exclusive เนี่ยมันจะมีเนื้อที่ค่อนข้างหนักแน่นกว่านะ แล้วก็มีความคงทนที่ค่อนข้างมากกว่าคือกลิ่นเขาชัดกว่านั่นเองนะฮะ ก็เลยแนะนำเป็นถ้าเกิดว่าไม่รู้จะซื้อตัวไหนก็ซื้อ Exclusive ไว้ก่อนดีกว่าเนาะ ต่อมานะครับ category ที่ สาม คือ Special Night นะครับกับคืนพิเศษนะ คืนพิเศษนะครับสำหรับผู้ชายผมแนะนำเป็นตัว La Nuit de l'Homme นะครับ Le Parfum หรือถ้าเกิดว่าคิดว่า Le Parfum มันดูเครื่องเทศเครื่องเทศไปหน่อยเนี่ย อาจจะมาใช้เป็นตัว La Nuit de l'Homme ตัวอื่นก็ได้นะ ซึ่งตัวผมเนี่ยจะเป็นตัวสำรองตัวหนึ่งก็คือตัว O Electric นะ ซึ่งเป็นตัว Limited Edition นะ แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยผมว่ามันเหมาะกับกลางคืนในหน้าร้อนมากกว่านะ คืออากาศไม่ค่อยหนาวมาก เพราะว่ากลิ่นเนี่ยเขาจะมีความเย็นๆนะครับนิดหนึ่งนะ ก็แนะนำว่าอาจจะเป็นตัว อี ดี ที ตัว Original ก็ได้นะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบแบบว่ากลิ่นที่เครื่องเทศมากมายนัก แต่ผมมองว่านะยังไงยังไงถ้าจะซื้อแล้วเนี่ย ซื้อเป็นตัว Le Parfum ดีกว่าครับ เพราะว่ามันเครื่องเทศไม่ได้มากเท่าไหร่เนาะคือมันไม่ได้หนักเหมือน L'Intense นะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าจะใช้จริงๆเนี่ยผมว่าประเทศไทยนี่ซื้อเป็นตัว Le Parfum เลยดีกว่าครับ เพราะว่าเป็นอะไรที่จะทนกว่าด้วยเนาะอีกตัวหนึ่งนะครับหล่อลากกระชากใจมากกับ Ultra Male นะตัวนี้นะจาก Jean Paul Gaultier นะเป็นตัวที่ค่อนข้างหายากเหมือนกันในประเทศไทยเนาะกลิ่นจะออกแนวเป็นเอ่อ aquatic แต่มีความหนักแน่นเป็นลาเวนเดอร์วานิลาที่ค่อนข้างมีความหนักแน่นเซ็กซี่เนาะแต่ว่าเอ่อตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะหาซื้อได้ยากในประเทศไทยนะก็เลยแนะนำเป็นตัว อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Le Male Le Parfum นะครับถ้าเกิดว่าหาได้เนี่ยก็เป็นอะไรที่พอแทนกันได้นะคือเขาจะมี ดี เอ็น เอ ของตัว Ultra Male แล้วก็ตัว Le Male ตัวปกติด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถใช้กันได้เลยเนาะอีกตัวหนึ่งนะครับแนะนำเป็นคู่เลยก็เป็นแบบว่าสองตัวคู่ขวัญเลยนะครับแนะนำว่าจะเลือกใช้เป็นหนึ่งตัวหรือสองตัวก็ได้นะครับก็คือ Amen Pure Havane และ Amen Pure Malt นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ จะเรียกว่าน้ำหอม แนวที่แบบว่าแปลกก็แปลกนะคือ Thierry Mugler เนี่ยมีอะไรที่เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างแปลกนะครับคือกลิ่นของเขาเนี่ยจะค่อนข้างมีความ unique แล้วก็มันจะมีความชัดเจนนะครับ performance ดีมากๆนะสองตัวนี้นะฟุ้งกระจายมากๆเลยเหมาะกับยามราตรีมากๆแล้วก็กลิ่นเนี่ยมีความดึงดูดมากๆเลยนะครับ Pure Malt จะออกเป็นกลิ่นมอลต์ที่ค่อนข้างมีความ สดใสนิดนึงนะก็มันจะค่อนข้างแบบว่าเป็นกลิ่นที่ดึงดูดคนเข้ามาหานิดนึงนะเหมาะกับคนที่ค่อนข้าง extrovert นิดนึงแล้วก็ตัว Pure Havane เนี่ยจะค่อนข้างมีความสุขุมนะเป็น tobacco scent ที่ให้ความรู้สึกแบบ มันมีความเฉยๆหน่อยนึงนะครับเหมาะกับคนที่ค่อนข้าง introvert นิดนึงนะแต่ว่าสองตัวนี้มีเสน่ห์พอๆกันนะครับมีความดึงดูดพอๆกันเลยเนาะเพียงแต่ว่าบุคลิกอาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับสำหรับผู้หญิงนะครับแนะนำเป็นตระกูลนี้ครับก็ค่อนข้างแปลกนิดนึงก็คือ ทู วัน ทู วี ไอ พี นะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ Sexy Rose หรือว่า Rose Extra ก็ได้นะคือกลิ่นเขาจะเป็นออกแนวเป็น floral นะค่อนข้างมีความเป็นดอกไม้ชัดเจนเลยนะครับแต่ว่าความแปลกของกลิ่นนี้เนี่ยคือมันเหมาะกับปาร์ตี้มากๆคือมันเป็นกลิ่นที่ มันมีความซ่าๆนะของตัวกลิ่นนะคือมันเลยทำให้เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างมีความ unique แล้วก็มันเป็นความรู้สึกที่ผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดูน่าดึงดูดครับมีความแบบอาจจะไม่ใช่กลิ่นที่หลายๆคนรู้สึกว่ามันจะโอเคนะถ้าเกิดว่าเป็นหน้าหนาวเพราะว่าดูมันจะซ่าๆใช่ไหมแต่จริงๆแล้วนะกลิ่นของเขาเนี่ยมัน สร้างความสดชื่นในหน้าหนาวยามราตรีได้อย่างโอเคเลยทีเดียวนะฮะตรงนี้นะก็คิดไม่ออกจริงๆกับอีกตัวหนึ่งถ้าเกิดว่าต้องการความหวานไปเลยแบบหน้าหนาวเลยนะครับผู้หญิงใช้งานได้อย่างดีเลยก็คือตระกูลนี้ครับ Viva La Juicy นะครับจากเอ่อ Viva Kutu นะตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ เอ่อผมว่าเนี่ยใช้งานได้แบบว่าทุกกลิ่นเลยนะครับตัวที่ชอบมากเลยคือ Rose กับ Sucre นะครับก็ตัวนี้อ่านว่า Sucre นะครับมันแปลว่าน้ำตาลนะฮะตัวนี้นะก็เป็นอะไรที่เป็นกลิ่นที่ออกน้ำผึ้งคาราเมลเลยนะครับคือจัดๆไปเลยนะครับแล้วก็ตัวที่เป็น Rose เนี่ยก็หอมมากๆคือมันจะเป็นลักษณะคล้ายกับตัวคาราเมลบวกกุหลาบอะเนาะคือมันเป็นอะไรที่เป็นกลิ่นที่ดมปุ๊บเนี่ยมันให้ความรู้สึกขนมขึ้นมาทันทีเลยนะครับมีความเซ็กซี่ด้วยนะเอาจริงๆเซ็กซี่มากนะครับแล้วก็เซ็กซี่กว่า Scandal ด้วยนะคือมันเป็นความเซ็กซี่แบบมีความ musky ด้วยแล้วก็มันมีความหวานด้วยนะครับแล้วก็ชัดด้วยกลิ่นของเขาค่อนข้างชัดนะครับ Viva La Juicy เป็นอะไรที่กลิ่นชัดมากแต่ว่าหลายๆคนอาจจะผู้หญิงผมว่าน่าจะรู้จักแต่ผู้ชายอาจจะไม่ค่อยรู้จักแบรนด์นี้ครับเพราะว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเออยังไงอะไม่ค่อยได้รับการพูดถึงมากนักนะพูดถึงนะแบรนด์นี้นะแต่ถ้าเกิดว่าแนวขนมนี่มันหายากเกินไปนะครับ Viva La Juicy เนี่ยก็อาจจะลองไปดูตัวนี้ก็ได้ครับของอ่า One Million นะครับของอ่า Paco Rabanne นะของผู้หญิงที่เป็นเพชรนะครับจะเป็น Lucky Girl มารู้สึกเออประมาณนั้นนะก็ไม่แน่ใจว่าเรียกชื่อว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอไปค้นหาข้อมูลมาก่อนเนาะก็จะเป็นรูปเพชรนะครับตรงนี้ของผู้หญิงก็ใช้งานได้เช่นกันนะกลิ่นจะเป็นโทนเดียวกันเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าต้องการแบบ เออใช้น้ำหอมผู้ชายก็เอามาใช้ได้นะ One Million Lucky อย่างเงี้ยครับเอามาใช้ได้นะกลิ่นค่อนข้างจะเป็นยูนิเซ็กนิดนึงนะครับสามารถเอามาใช้ได้เช่นกันเนาะพูดถึงยูนิเซ็กมาแล้วนะครับเรามายูนิเซ็กในตอนกลางคืนกันเถอะก็คือยูนิเซ็กตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับงานหรูเอาผมจัดเอาไว้เป็นงานหรูเลยแล้วกันงานเกล่างานพรมแดงนะครับตอนกลางคืนนะอันนี้เนี่ยจะเป็นกลิ่นค่อนข้างหรูนิดนึงครับตัวแรกเลยครับเป็นยูนิเซ็กที่ผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ดีดู elegant แล้วก็มีความสดชื่นนะครับใช้งานได้แบบทั้งหน้าหนาวและหน้าร้อนด้วยนะครับก็คือ Parfums de Marly นะครับคาลาน นะครับคาลานตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เป็นกลิ่นที่เป็นส้มสีเลือดแล้วก็ดูเป็น กลิ่นที่มีความเซ็กซี่แบบมีความ ยังไงดีอะคือมันดูดีนะครับแล้วก็ดูหรูหราในตัวเองนะครับมีความ smooth มากๆตัวกลิ่นนะอันนี้เนี่ยรายละเอียดนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูรีวิวของคาลานได้นะครับซึ่งเคยรีวิวไว้เนาะอีกกลิ่นนึงนะครับก็คือ Tom Ford Fucking Fabulous นะครับ Tom Ford Fucking Fabulous นะครับกลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกหรูดูแพงๆเลยอ่ะคือเป็นกลิ่นที่หรูดูแพงๆจริงๆแล้วก็มีความแบบยูนิเซ็กมากๆคือตัวกลิ่นเนี่ยจะค่อนข้างไปในทางที่ หรูหรานะครับ floral นะครับแล้วก็จะมีความแบบเซ็กซี่แบบลึกล้ำนะครับคือมัน ไม่ได้ให้เสน่ห์แบบเป็นในเชิงที่จะเซ็กซี่เหมือนกับเซ็กซี่เย้ายวนแต่มันจะเป็นความเซ็กซี่แบบ มันมีความดึงดูดแบบน่าเข้าใกล้นะครับตัวนี้นะ มันเป็นกลิ่นที่เขาเรียกว่าหรูอย่าง perfect ครับคือมันเป็นความหรูดูดีที่ perfect มากๆนะสำหรับ Tom Ford Fucking Fabulous นะครับอีกกลิ่นหนึ่งนะครับที่หลายคนมักจะบอกว่าควรจะมีเก็บเอาไว้นะครับเป็นน้ำหอมที่หรูหรามากๆเลยนะครับแล้วก็กลิ่นนี้เนี่ยผมแนะนำว่านะกลางคืนมันใช้ได้ดีก็จริงนะหน้าร้อนก็ใช้ได้นะครับกับ Baccarat Rouge ห้าสี่ นะครับจาก Maison Francis Kurkdjian นะหรือว่าใครจะอ่านแบบฝรั่งเศสก็ได้นะ Baccarat Rouge Song Fong Ke Hong อะไรประมาณนี้นะก็แล้วแต่ความสะดวกเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการกลิ่นที่เป็นสายไหมที่ชัดขึ้นแล้วก็กลิ่นที่ค่อนข้างจะดูทะมัดทะแมงแล้วก็คมชัดกว่าตัวนี้คือตัว Baccarat Rouge นะครับเขาจะมีลักษณะของกลิ่นที่เหมือนกับโชยมาเป็นระลอกระลอกนะซึ่งก็อาจจะดูเบาบางสำหรับบางคนถ้าชอบสายซาดิสแต่ว่ากลิ่นพอๆกันเนี่ยแนะนำเป็นตัวโคลนของเขาเลยครับ Mancera นะครับ Instant Crush นะตัวนี้ก็เป็นกลิ่นที่เรียกว่าเหมือนกัน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็จะมีความเสถียรของกลิ่นที่มากกว่าด้วยนะอันนี้ก็แนะนำเช่นกันครับเป็นตัวยูนิเซ็กที่สามารถใช้ในค่ำคืนอันพิเศษและหรูหราของคุณได้ครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าโดยส่วนตัวเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นตัวผมใช้เองเนี่ยจะใช้ตัวไหนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นน้ำหอมหน้าหนาวที่บอกว่าสิ้นคิดแล้วจะคิดได้ว่าควรจะใช้เนี่ยเป็นตัวไหนก็จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ ห้าหก ขวดครับที่ใช้อยู่ตอนนี้นะก็คือขวดแรกนะครับก็คือ Dior Homme Intense นะครับตัวนี้นะครับ Dior Homme Intense ตัวนี้นะเป็น batch ที่ก่อนปี สองพันยี่สิบ นะครับกลิ่นจะออกแนวเป็น Iris ที่มากกว่าเนาะก็ จะให้กลิ่นที่ค่อนข้างเป็น Iris ที่ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวเนาะ คือหนักแน่นนะครับมีความแบบหรูหราแล้วก็มีความแบบ ยังไงอะคือมีความแห้งๆนิดนึงด้วยนะคือเป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยมิติกลิ่นแบบนี้เนาะความหวานเขากำลังพอดีพอดีนะครับเป็นอะไรที่ใช้ในโอกาสที่ค่อนข้างจะเป็นทางการนิดหนึ่งนะตัวนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของกลิ่นที่ให้ความวัตถุนิยมด้วยแล้วก็เหมาะกับอะไรที่ค่อนข้างจะเนียบๆหน่อยๆนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเน้นความเซ็กซี่มาเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมมักจะใช้ในวันที่อากาศค่อนข้างหนาวลมแรงๆนะแดดร่มลมตกเดินตามถนนอะไรประมาณนี้นะครับยิ่งลมแรงๆมากๆอากาศเย็นๆเลยเนี่ยจะชอบมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับกลิ่นแหวกอากาศเย็นมาเลยก็คือ Stronger with You Intensely ครับตัวนี้นะฮะ Stronger with You Intensely จาก Emporio Armani นะฮะตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าใช้งานได้แบบ เรียกว่ายังไงอะกลางแจ้งนี่ผมชอบใช้มากนะตัวนี้เป็นอะไรที่แบบว่ากลิ่นชัดเจนดีและไม่ต้องพยายามดมเลยคือมันฟุ้งไกลมากนะฮะตัวนี้แล้วก็จะใช้แบบ เอ่อทุกครั้งเลยที่มีแบบลมแรงๆในหน้าหนาวหรือไม่ก็ต้องไปในงานที่แบบอยู่ในสถานที่ที่เย็นมากๆ สมมุติเป็นหน้าร้อนอย่างนี้ใช่ไหมแต่แบบว่าต้องไปประชุมในสถานที่ที่แบบค่อนข้างเย็นๆอะไรประมาณนี้นะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่า เอาไปใช้บ่อยนะแต่ว่าพูดถึงเนี่ยมันก็ไม่บ่อยมากนะเนื่องจากว่าประเทศไทยเรามันจะไม่ค่อยมีอากาศที่ค่อนข้างจะหนาวขนาดนั้นเนาะคือจะหยิบมาใช้ทีก็ต้องดูแล้ววันนี้มันแดดออกมาถ้าเกิดมันร้อนเกินไปเนี่ยตัวนี้มันจะใช้งานแล้วมันจะเหนอะหนะนิดนึงนะครับก็เลยคิดว่า เอ่อไม่น่าใช้ในอากาศที่ค่อนข้างร้อนนะก็เหมาะกับอะไรที่ค่อนข้างเย็นๆนะครับแต่ว่าเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าถ้าอากาศเย็นจัดเลยเนี่ยจะเป็นอะไรที่หยิบมาใช้ทันทีเลยนี่คือไม่ได้แบ่งออกไปเลยนะฮะคือเป็นตัวที่แบบว่าใช้มาหน้าหนาวปีที่แล้วเนาะแล้วก็ ปีนี้ก็เริ่มใช้แล้วนะฮะตัวนี้นะครับเป็นอะไรที่ใช้บ่อยเหมือนกันนะฮะในหน้าหนาวเนาะสำหรับ Stronger with You Intensely นะฮะต่อมานะครับเป็นอะไรที่แนะนำสำหรับเอ่อ Special Night นะครับก็คือคืนพิเศษนะแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยกลับเป็นอะไรที่ใช้กรณีที่จะต้องไปทำอะไรตอนกลางคืนน่ะคือออกไปเดินเล่นตอนกลางคืนออกไปพบปะเพื่อนตอนกลางคืนหรือไม่ก็ อยู่กลางคืนคนเดียวก็ยังใช้นะตัวนี้นะฮะ Jean Paul Gaultier นะครับ Ultra Male นะตัวนี้เป็นกลิ่นที่เซ็กซี่มากๆเลยแล้วก็เป็นอะไรที่ตัวนี้ก็เป็นตัวที่แนะนำเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่แบบว่าชอบเที่ยวกลางคืนนะแล้วก็เหมือนกับว่า ใช้เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะให้เสน่ห์นะตัวนี้นี่หาในประเทศไทยค่อนข้างยากนิดนึงแต่ถ้าเกิดหาไม่ได้เนี่ยไปใช้ตัว Le Male Le Parfum ก็ได้ครับตัวนั้นน่าจะหาได้ง่ายกว่าเนาะหรือไม่ก็ Le Male ตัวปกติก็ได้นะแต่ว่าฉีดเยอะๆหน่อยละกันฮะถ้าไปกลางคืนเพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยมันจะออกไปในทางแบบว่าสดชื่นสดชื่นนิดนึงเนอะคือมันเหมาะกลางวันมากกว่านะฮะไปออฟฟิศนะครับแต่ไม่อยากเป็นจุดเด่นมากจริงๆแล้วมันก็จะเปิดเป็นจุดเด่นแหละครับแต่ว่าถ้าทิ้งไปนานๆกลิ่นนี้จะค่อนข้างสุภาพแล้วก็ค่อนข้างยูนิเซ็กเลยแล้วก็เป็นในกลิ่นหนึ่งที่ผมใช้บ่อยในหน้าหนาวนะเพราะว่าถ้าใช้ในหน้าร้อนเนี่ยกลิ่นจะค่อนข้างพุ่งนะครับแต่ว่าใช้ในหน้าหนาวกลิ่นจะกำลังกลมกล่อมพอดีเลยนะกับตัวนี้นะครับ Allure Homme Edition Blanc นะครับ Allure Homme Edition Blanc ตัวนี้นะครับก็จะใช้ แบบว่าในหน้าแบบว่าหนาวๆเนี่ยอย่างเงี้ยเลยนะครับหรือไม่ก็ออฟฟิศที่แบบว่าค่อนข้างหนาวเนอะจริงๆหน้าร้อนก็ใช้นะตัวนี้นะใช้งานได้ง่ายนะฮะทั้งหน้าร้อนและหน้าหนาวใช้ได้หมดเลยนะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างสุภาพแล้วก็เรียกว่าเป็นน้ำหอมสิ้นคิดได้เช่นกันนะถ้าเราอยู่ในประเทศไทยผมว่านะใช้ตัวนี้เนี่ยมันก็ครอบคลุมแล้วนะทั้งหน้าร้อนและหน้าหนาวเนาะคือสุภาพพอนะตัวนี้นะครับ Dolce Gabbana นะครับ The One อี ดี พี คือ The One อี ดี พี เนี่ยเป็นอะไรที่ใช้งานได้ทั้งหน้าร้อนและหน้าหนาวนะกลิ่นกำลังดีเลยคือมันจะมีทั้งให้ความรู้สึกอบอุ่นแล้วก็ความรู้สึกสดชื่นในเวลาเดียวกันนะเป็นกลิ่นแนวแบบ Tobacco Scent เฉยๆนะครับก็เท่ๆเซ็กซี่เซ็กซี่นะแต่ว่ากลิ่นเนี้ยหน้าหนาวก็จะดูดีนะฮะหน้าร้อนก็ใช้งานได้อย่างดีเลยทีเดียวนะเรียกว่าเป็นกลิ่นที่ใช้ในหน้าหนาวที่ไม่หนาวได้นะครับก็คือหน้าหนาวที่ตอนเช้ามาหนาวนะแต่ว่าตอนกลางวันดันมาแดดออกอะไรประมาณนี้คือเป็นอะไรที่เอ่อตัวนี้เนี่ยใช้แล้ว safe นะฮะคือเหมือนกับใช้แล้วไม่ต้องกลัวว่าเกิดมันร้อนตอนกลางวันแล้วมันจะทำยังไงนะตัวนี้นะเป็นตัวที่ใช้บ่อยเหมือนกันนะค่อนข้างหมดไปเยอะเหมือนกันแต่ด้วย Scent ที่เป็น tobacco scent นะครับผมเลยไม่ค่อยใช้สักเท่าไหร่เนื่องจากว่าพอทำงานในออฟฟิศเนี่ยบางทีเนี่ย มันรู้สึกเหมือนเราสูบบุหรี่มาทั้งที่เราไม่ได้สูบนะแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ชอบกลิ่นแนว tobacco มากนะ สังเกตนะฮะว่าจะมีหลายตัวเลยที่ผมรีวิวแล้วถ้ามี tobacco scent เนี่ยผมมักจะมีความโน้มเอียงไปในทางการให้คะแนนค่อนข้างสูง คือเป็นคนที่ชอบกลิ่น tobacco scent จริงๆนะฮะเรามาดูที่น้องรักตัวสุดท้ายเลยนะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ผมแนะนำเลยนะว่าถ้าเกิดว่าหาซื้อได้มีเนี่ยจะครอบคลุมมากๆเลยนะเป็นกลิ่นที่แบบให้เสน่ห์ดึงดูดแล้วก็เป็นกลิ่นที่สู้หน้าหนาวได้โอเคมากครับคือกลิ่นเขาจะกระจายตัวได้ดีมากๆนะแล้วก็เป็นอะไรที่ มีความ unique มากๆครับกับ Thierry Mugler นะครับตัวนี้ Pure Malt นะ Pure Malt นะครับเป็นตัวที่ผมเพิ่งได้มาเมื่อกลางๆปีไปปลายปีนี้เองนะก็เป็นตัวที่ยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เนาะ แต่ถ้าพูดถึงตัวเนื้อกลิ่นแล้วเนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดเลยในหน้าหนาวนะแล้วก็เป็นกลิ่นที่ใช้แบบว่าผมว่าน่าจะใช้ในโอกาสเดียวกับ เอ่อ Armani นะครับตัวที่เป็น Stronger with You นะก็คือใช้เดินตากแดดนะฮะตัวนี้หรือไม่ก็ตอนกลางคืนก็ได้นะตัวนี้นะคืออากาศหนาวเขาก็กระจายตัวดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างดึงดูดด้วยคือเป็นกลิ่นที่อเนกประสงค์มากๆเลยนะ คือมันให้ความสดชื่นก็ได้นะครับมันให้ความดึงดูดก็ได้เนอะแล้วมันก็มีความหวานที่กำลังพอดีพอดีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยกลิ่นเนี่ยแล้วก็กลิ่นเนี่ย unique แน่ๆครับถ้าซื้อมาใช้เนี่ยรับรองครับว่า unique แน่ๆเพราะว่ามันหาซื้อได้ยากมากๆในประเทศไทย นะครับก็ลองไปหากันดูได้นะครับตัวนี้นะเป็นอะไรที่แบบว่าแนะนำเลยนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะได้ตัวที่เป็นอันดับหนึ่งหน้าหนาวเลยไม่รู้จะใช้อะไรเลยของผู้ชายนะ ตัวนี้นะครับลองไปหาดูได้เลยนะครับ Pure Malt นะเป็น Limited Edition ด้วยนะครับรีบๆหาหน่อยเดี๋ยวมันจะหมดนะฮะตัวนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการเลือกน้ำหอมในหน้าหนาวที่เรามาฝากกันในวันนี้ครับใครนะครับใช้ตัวไหนหรือว่ามีหลักการอย่างไรนะครับสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับสำหรับวันนี้นะครับก็ก่อนจากกันไปนะครับก็ต้องขอบอกไว้เลยว่าเราสามารถยังติดต่อกันได้ที่ Facebook และ Instagram แอท อินเซนส์ ที เอช ได้เช่นเคยครับอยากจะถามอะไรนะครับหรือว่าอยากจะให้แนะนำน้ำหอมตัวไหนนะครับก็สามารถทักมาคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันบาย
Someone's gonna love me right.